นาวาอากาศเอกวิสรุตจันประดิษฐ์ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม เปิดเผยว่ากองบิน ยี่สิบสาม ค่ะได้ว่างเว้นจากการจัดงานวันเด็กมา สองถึงสาม ปี ปีนี้การจัดงานค่ะยังคงรูปแบบเดิมแต่จะมีกิจกรรมที่ตื่นตาตื่นใจให้ได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นการแสดงของเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินโจมตีของกองทัพอากาศรวมกับกองทัพอากาศสิงคโปร์การแสดงของสุนัขทหารการแสดงการค้นหาและช่วยชีวิตโดยเฮลิคอปเตอร์การดับเพลิงและกู้ภัยการแสดงดนตรีเวทีกลางและการออกบูธจากหน่วยงานต่างๆค่ะ ที่สำคัญค่ะจะมีของรางวัลไว้แจกให้กับเด็กๆอย่างมากมายมีการจำหน่ายเครื่องบินร่อนที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของงานวันเด็กกองบิน ยี่สิบสาม พร้อมจำหน่ายสินค้าที่ระลึกจากชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน ยี่สิบสาม อีกด้วยค่ะ สำหรับการจราจรในกองบิน ยี่สิบสาม ค่ะมีการจัดพื้นที่จอดรถไว้รองรับอย่างเพียงพอรวมถึงที่จอดรถโดยสารขนาดใหญ่จะมีเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารคอยอำนวยความสะดวกและบอกเส้นทางใช้การเดินรถแบบวันเวย์ค่ะจัดเส้นทางการออกพื้นที่ถึง สาม ช่องทางและฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ปกครองที่พาบุตรหลานมาร่วมงานค่ะขอให้เขียนชื่อเด็กชื่อผู้ปกครองเบอร์โทรศัพท์ติดกระเป๋าให้กับเด็กๆด้วยเพื่อป้องกันการพลัดหลงในขณะเดียวกันค่ะขอความร่วมมือทุกคนสวมหน้ากากอนามัยให้กับตนเองและบุตรหลานตลอดการเข้าร่วมงานค่ะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกด้วยเน้นย้ำนะคะว่างานนี้ค่ะเข้าชมฟรีตลอดงานค่ะ
หก นะครับโดยจะเริ่มเปิดงานตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นะครับเสร็จสิ้นเวลาประมาณ สิบห้าสามสิบ นะครับสำหรับงานวันเด็กในปีนี้ก็จะมีการจัดตั้งการแสดงของเครื่องบินกองทัพอากาศนะครับร่วมกับกองทัพอากาศสิงคโปร์นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการแสดงการบิน นะครับ รวมไปถึงการแสดงป้องกันฐานบินนะครับการแสดงค้นหาช่วยชีวิตนะครับการแสดงของสุนัขทหาร การแสดงของหน่วยภาคพื้นต่างๆนะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่มาร่วมออกงาน ที่กองบิน ยี่สิบสาม นะครับก็มีการแจกรางวัล